น่ารักมากอะตัวสีม่วงนะคะ จะเป็น Meilinda Creamy Blending Corrector ส่วนตัวสีเนื้อนะคะ จะเป็น Meilinda Creamy Blending Concealer กล่องสีม่วงเปิดออกมาจะเจอ corrector ของเขาด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะคะ สาม สีมีสีม่วงสีเขียวน่าอันนี้น่าจะสีส้มหรือเปล่าสีพีชอะไรประมาณนี้นะคะ มีพัฟไว้ลง concealer ไว้ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำไว้แบบเกลี่ยรองพื้น concealer อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบครีมครีมกล่องนี้ก็จะมี concealer ด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสีนะคะ มี mini puff มีพัฟลงรองพื้นลง cushion นะคะ แล้วก็มีฟองน้ำมาให้เหมือนเดิม Meilinda Creamy Blending Corrector นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ Corrector เนี่ยจะมีหน้าที่ไว้ปรับโทนสีผิวต่างๆ ของเราให้มันมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น พวกงาน discoloration ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยคล้ำใต้ตานะคะ รอยแดงๆจากสิวอะไรเงี้ย เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Thai Milk Tea จะเป็น corrector สีพีชเอาไว้ปกปิดรอยดำหมองคล้ำถุงใต้ตานะคะ เบอร์ ศูนย์สอง มัทฉะลาเต้ไว้ปกปิดงานรอยสิวรอยแดงต่างๆ เบอร์ ศูนย์สาม Lavender Tea นะคะ ไว้ปกปิดความหมองคล้ำนะคะ ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้งานรองพื้นที่มีความเหลืองๆเนี่ยเหลืองน้อยลงด้วยนะคะ คือใบหน้าของแกมหลังจากลงรองพื้น Meilinda เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ไปแล้วทั้งสองฝั่ง รองพื้น Meilinda เบอร์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นรองพื้นที่ไม่ได้ติดเหลืองอะไรขนาดนั้นเลย ด้านที่แกมลง corrector เบอร์ ศูนย์สาม ไปนะคะ ผิวจะมีความแบบกระจ่างใสไปอีก ในส่วนของ Meilinda Creamy Blending Concealer มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสีเลยนะ ตั้งแต่คนที่มีผิวขาวถึงคนที่มีสีผิวน้ำผึ้งนะคะ เขาบอกว่าจะเป็น concealer เนื้อ creamy ที่ให้การปกปิดระดับสูง ปกปิดรอยดำ รอยหมองคล้ำใต้ตา รอยแดง รอยดำจากสิวนะ ให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติ มีความชุ่มชื้น เพราะว่ามีส่วนผสมของสกินแคร์แล้วก็ปรับให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้ผิวแห้งหรือตกร่องระหว่างวัน ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ย corrector เนี่ยแกมจะไม่ได้ลงเยอะเลย แกมจะลงแบบว่าจุดเล็กๆ เท่านั้น แปรงที่แกมใช้เนี่ยจะเป็นแปรงสองอันนี้ของ Meilinda Gatsby Rose Eyeliner Brush เป็นแปรงหัวเล็กๆ แบบนี้ ตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้เอาไว้แบบลง glitter ลงพวกอายแชโดว์ของเขานะคะ แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้นะคะ cushion puff ของ Meilinda แกมนะคะจะใช้แปรงแตะๆแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงใต้ตา ใครที่มีงานรอยสิวที่ดำแล้วแห้งแล้วนะคะ สามารถใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยลงไปก่อนได้ ถ้าต้องการแบบว่าปกปิดเนี่ยรอยรอยฝ้าฝ้ากระกระนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นงานสีน้ำตาลเนี่ยแกมก็จะใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งในส่วนของพวกรอยสิวที่เป็นงานสีแดงๆนะคะ แกมก็จะแตะแตะแตะแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมมีรอยอย่างนี้นะคะ แตะนิดเดียว กึ้ง กึ้งคุณพ่อคนไหนที่มี body temperature สูงอะแบบว่าแก้มแดงๆหน่อยอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้พวกงานสีเขียวๆเงี้ยกลบรอยแดงตรงหน้าแก้มได้เหมือนกัน ทิ้งให้น้องเขานะคะเซตตัวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แปรงตัวไหนก็ได้นะ แต่ว่าแกมีตัวนี้ของ Meilinda อยู่ที่เป็นพัฟนะคะเขาเข้าซอกเข้าหลืบเข้าใต้ตาได้อยู่ไงแกมก็จะแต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 ะเช่นเดียวกันกับสีเขียวๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกมจะใช้ concealer นะคะ ที่ตรงกับสีผิวแกมนะคะ เบอร์ศูนย์สองอันนี้ปึ้งกลบใต้ตา ในส่วนของอันนี้นะคะ แกมก็คือจะผสมเลย ก็จะใช้ตัว Meilinda Fitting Cushion Puff นะคะ ลงรองพื้น หรือใครจะใช้น้องจิ๋วคนนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนที่แกไปเวียดนามใช่ไหม แกพกแค่จิ๋วๆอันเนี้ยไปอันเดียวเอง รอยกระของแกมอะ หายไปเลยแบบสวยมาก Concealer ของ Meilinda นะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ทำเป็น contour ไปเลย จะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัว concealer ของเขาหรือตัว corrector ของเขานะคะ การปกปิดสูง แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียน อ่ะ หน้าเราก็จะแบบมีแสงมีเงามากยิ่งขึ้น สามารถใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่สว่างกว่าผิวเรานะคะ อันนี้คือสว่างกว่าผิวแกมประมาณหนึ่งเฉด คือถ้าไปงานเนี่ยเทคนิคเนี่ยแกมจัดให้เลย เพราะว่าหน้ามันจะพุ่งมากๆเวลาถ่ายรูป เมื่อกี้แอบไปดูผิวในกระจกห้องน้ำมาบอกเลยว่าตอนนี้คือผิวเนียนมากแบบ medium ถึง full coverage เรียบเนียนผิวแบบนี้เลยจ้า แล้ววันนี้เราจะไม่ใช้แป้งพับ Meilinda เพราะแป้งพับ Meilinda อะไร คุมมันแกมาใช้แป้งฝุ่นที่ไม่คุมมันนะคะ อันนี้แปรง Meilinda จุ๊บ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 แบบนี้เลยเบาๆ ของ finish look วันนี้นะคะ ได้ออกมาเป็นลุคแบบนี้เลย แกมนะคะ จะไปใช้ชีวิตกับลุคนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อว่า concealer ไหลไหม corrector หลุดไหม อะไรยังไง เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ กลับมาเจอกับน้องแกมแล้วที่อยู่มาประมาณ แปด ชั่วโมง วันนี้เป็น แปด ชั่วโมงที่ทำกิจกรรมตลอด ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าร้อนอยู่ถึงแม้ว่าจะเปิดแอร์นะคะ corrector แล้วก็ concealer ตัวนี้มีความแบบติดผิวเกาะผิวแบบที่คนทุกผิวสามารถใช้ได้ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีผิวมันแกมก็แนะนำว่าให้ใช้แป้งพับนะคะ ที่ช่วยคุมมัน อย่างตัวแป้งพับของ Meilinda ตลับกลมๆเนี่ย tap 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 ช่วยไปได้นะคะ วันนี้เราใช้แป้งฝุ่นที่ไม่ได้คุมมันเลย โผล่ไหมอันนี้เรียกโผล่ไหม ตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมานิดนึงนิดนึง สิวก็คือโผล่ขึ้นมาแบบนิดนึง ตัวงาน concealer creamy ส่วนใหญ่สำหรับคนที่มีผิวมันเนี่ยแกมจะใช้ไม่ค่อยรอด พอใช้ไม่ค่อยรอดเนี่ย เวลาเราไปป้ายตรงสิวใช่ไหมจะมีอาการสิวแตก สิวแตกคือหมายความว่ามันจะมีอาการแบบแครกๆแห้งๆตรงรอยสิว แล้วก็ตรงรอยสิวเนี่ยจะดูไม่สวย แต่นี้จะเห็นได้เลยว่าเนียนไปเลย ใต้ตานะคะ ไม่มีอาการแบบเป็นแผ่นๆ แห้งๆอะไรขึ้นมานะคะ มีตกร่องตรงนี้นิดนึง ซึ่งงานตกร่องเส้นๆอันนี้ของแกมเนี่ยคือเป็นกับทุกแบรนด์ ไม่มีตัวไหนไม่ตก ตกหมดพี่สาว อ่ะ ประมาณนี้ ตัว corrector เนี่ยแกว่า pigment อะทำออกมาได้ดีมาก เพราะว่าตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เออ ถ้า pigment มันใสไปอะมันไม่สามารถกลบสีอะไรได้ สามารถกลบพวกรอยดำรอยแดง รอยสิวต่างๆ รอยหมองคล้ำของแกมได้ก็คือสวยเลยนะคะ แล้วก็ตัว concealer เนี่ยเป็น concealer ที่ปกปิดได้อย่างเรียบเนียน ผิวสวย ผิวเนียนมาก ก็เหมาะสำหรับคนทุกผิวเลยนะคะ คนที่มีผิวมันอะก็แนะนำว่าให้ใช้แป้งพับนะคะ ที่คุมมันนะคะ กดกดกดช่วยนิดนึงเพื่อนไปลองเอง เพราะแกมมองผิวตัวเองในกระจกอะแกมีความรู้สึกว่า ผิวฉันเนียนมาก ผิวฉันเนียนมากแบบมีความชุ่มชื้น แต่ติดทนและคุมมันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แกมแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางของ Meilinda ทั้งเซตเลย แล้วเป็นลุคที่หวานที่สวยมากเดี๋ยวไงนะคะ ชื่อ palette เนี่ย ชื่อสีปัดแก้มนะคะ ชื่อสีลิปที่แกมใช้หรือว่าที่ทาตาแกมเดี๋ยวแกมจะทิ้งไว้ให้ใน คอมเมนต์ด้านล่าง ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนห้องดอแกมด้วย ส่วนวันนี้ขอลาไปกับ Meilinda Creamy Blending Corrector และ Meilinda Creamy Blending Concealer แล้วก็เดี๋ยวพิกัดของ Meilinda ทุกอย่าง สองตัวนี้อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง ส่วนวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนไปแหละ bye.